พานนั้นแบ่งออกเป็นเก้าชั้นด้วยความละเอียดแห่งแดนนิพพาน บนนิพพานชั้นเก้านั้นเป็นที่ประทับขององค์บรมบิดาพระผู้สร้างโลกจักรวาล ท่านไม่เคยเกิดไม่เคยเวียนว่ายในวัฏสงสาร ท่านนั้น ประทับอยู่ที่นั่นอย่างถาวร ท่านเป็นผู้ที่ มีพลังมากมายเป็นผู้ดูแลดวงจิตทั้งหลายด้วยความเมตตา เป็นผู้ที่ ทำให้ก่อเกิดองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่พระองค์แรกจนถึงองค์ปัจจุบันนี้และพระองค์ต่อๆไปด้วย ด้วยที่ว่า ท่านจะเลือกเอาจิตที่มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะบำเพ็ญบารมีจนถึงซึ่งการตรัสรู้ และชาร์จพลังเติมพลังแก่จิตทั้งหลายเหล่านั้น คอยเป็นผู้ช่วย ให้ดวงจิตขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายสามารถ ที่จะต่อยอดการบำเพ็ญ จนถึงซึ่งการตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เพื่อเป็นผู้นำ นำพาดวงจิตทั้งหลายในวัฏสงสาร เล่นเกมชีวิตตามคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้แล้วเข้าสู่พระนิพพาน ฉะนั้นองค์บรมบิดาท่านทรงประทับอยู่ในนิพพานชั้นเก้า และต่ำลงมาชั้นแปดชั้นเจ็ดชั้นหก ก็เป็นดินแดนที่อยู่แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่ตรัสรู้ไปแล้ว ส่วนต่ำจากนั้นลงมา เป็นดินแดนแห่งองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าและเหล่าพระอรหันต์ทั้งหลาย ก็อยู่ ในชั้นระดับต่างๆแต่นิพพานชั้นที่หนึ่ง ก็มี องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ ซึ่ง ดวงจิตที่เป็นพระอรหันต์ เป็นผู้หมดกิเลสแล้วทั้งหลาย เข้าสู่นิพพานแล้ว ย่อมสามารถไปได้ในทุกที่ สามารถดำเนินชีวิต ของดวงจิตนั้นๆได้ตามอากาศ ได้ตามความว่าง ได้ตามความมีและไม่มี ทรงสภาวะอยู่เหนือการมีและไม่มีทั้งปวง เพียงแต่ อาณาเขตแต่ละชั้นของพระนิพพานนั้น แบ่งไว้ก็เพื่อ ได้รู้ถึงความละเอียดในนิพพานว่าละเอียดสูงสุดไปจนถึงเก้าชั้นเท่านั้น และการที่กล่าวว่าเป็นที่อยู่นั้นก็เพราะว่า ความละเอียดเหล่านั้นก็จะลึกขึ้นไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง แต่จะไม่มีการแบ่งแยกสูงต่ำแบ่งแยกด้วยอัตตาด้วยตัวด้วยตนเหมือนกับ ชาววัฏสงสาร เคยอยู่กันไปแบ่งแยก ด้วยระบบธรรมชาติแห่งที่นั่นคือความละเอียดเท่านั้นแหละลูก แต่ไม่ใช่การแบ่งแยกของดวงจิต เป็นดินแดนที่เป็นอมตะ เป็นดินแดนที่ไม่ต้องอยู่ใต้อำนาจของกฎใดๆเป็นดินแดนที่สิ้นสุดความทุกข์อย่างแท้จริง ฉะนั้นผู้ชนะในเกมวัฏสงสารทั้งหลาย จึงไปสู่แดนพระนิพพาน ที่ที่เป็นสุขอย่างถาวร ฉะนั้นล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย จึงมาตรัสรู้ในโลกเพื่อฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายให้ออกจากวัฏสงสารเป็นผู้ชนะในเกม และไปสู่แดนพระนิพพาน พระนิพพานนั้นจะว่ามีอยู่ก็ไม่ใช่ เพราะเป็นสถานที่ที่ละเอียดมาก จะว่าไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่ เพราะเหนือการมีและไม่มีทั้งปวงเป็นเรื่องแห่งความละเอียดอ่อน ลูกทั้งหลายเมื่อปฏิบัติจนเข้าถึงสภาวะความรู้สึกนั้นแล้วก็จะเข้าใจ